สวัสดีค่ะอาจารย์หนุ่มเมืองยศค่ะ
ครับสวัสดีครับผม
ป้าโอ้เป็นไงอาจารย์งานบุญงานไอ้ผาป้าเพิ่น
โอ้แม่แม่ครับแม่แม่แม่ครับ
ก็
เจ็ดมือรวดผม
<laughs> งานบุญเนาะ
กันก็เคลื่อนกันเคลื่อนกันนอนเดี๋ยวครับทีที ทำอะไรนี่แหละ มันที่นะครับสำหรับ เป็นทำรวมทำบุญมากครับโอ้เงากันครับคณะกรรมการ เมื่อยครับพักผ่อนบ่เพียงพอแหละช่วง
เนาะก็เมื่อคืนก็ดึกบ่อาจารย์ได้ข่าวว่าดึก
ครับ เด็กครับเด็ก
ว่าตีสี่แม่นบ่อาจารย์
ขึ้น ตีสามก็จะนอนนอนกับประมาณตีสี่แหละครับ
จ้ะ นับ
เพราะว่าอะไรบ้านนี่ถ้าเฮาบ่ละนั่นกันกับเมืองนามาก็สิ เสียเวลาอีกก็เลยพากันเฮ็ดให้มันแล้วเมียก็เมียอดเอานะครับเพื่อ
อืมจ้ะ
ทำบุญทำยากพี่น้องทำยากอยู่ดิ
มันบ่คือไปเนาะขึ้นสวรรค์นี่ไปยากบ่คือลงนรก
ใช่ไหม ไปยาก
<laughs> ไปง่ายเนาะ
แต่น้องนรกข้าวเดียวมือเดียวนะครับ
แม่นค่ะ
ครับ
อาจารย์หนุ่มเมืองยศ ไปรัฐบาลไทยงวดอ่าคลิปนี้เป็นของรัฐบาลไทยไปลาวก็โอ้ยเพื่อนบ้านกับเขาดีๆเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
เอา
ครับเกิดตามผมจับดีๆก็ไปดีอยู่
แต่ว่ามื้อนี้ไป
ว่า
รัฐบาลไทยก่อนเนาะอาจารย์เนาะ
ของวัด ครับ
แนวทางเด้อ เอฟ ซี นี่ค่ะของเดิมของอาจารย์เนาะ อาจารย์ให้วิ่งบนล่างห้าเนาะ ปรากฏว่าห้านี่มาล่างเต็มๆเลยออกห้าสี่ตั้งแต่ต้องต่องวดอันนี้คือต่องวดเนาะของอาจารย์บัดนี้ชุด
วิ่ง
อ่าชุดที่
ห้ากับหนึ่ง
ชุดที่อาจารย์ฟันธงมือฟันธงก็คือวิ่งบนวิ่งบนอ่ามาสี่กับห้าปรากฏว่ากอดข้อกันเข่ามาทั้งบนทั้งล่างไหม สี่กับห้าออกห้าสี่เนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
ออกห้าสี่ล่างโอ้ ปรากฏว่าข้างล่างออกห้าสี่ข้างบนออกอย่างอาจารย์อ่าสี่แปดแปดเก้าสี่เนาะข้างบน
เก้าปีครับ
แปดเก้าสี่
ติดเรื่องวิ่งที่ข้างบนเลื่อนนะครับ
ข้างล่างก็คือห้าสี่เนาะ นี่ค่ะ
มาติดทั้งบนทั้งล่างนะครับสำหรับคนลงงานวิ่งทั้งกอดข้อกันมากแต่ว่าผมมันไปฟันที่บน
แม่น
นะ
บัดนี้อาจารย์จับให้คือสี่สี่สี่ห้าห้าสี่คือบ่จับเนี่ยอาจารย์
นั่นว่าผมมันมีความชื่นชอบมักกับละซีซีก็มาหาแสดงว่าผมก็ต้องมักเลขสี่กับเลขห้าแหละครับแต่ว่า
เนาะ มักเลขสี่ก็เลขห้าก็มาอีหลีเนาะนี่จับมานี่อาจารย์บ่จับสี่ห้าห้าสี่ก็แม่นจับนี่โอ้ยเนาะว่าเลขออกยาก
ซีซีห้ามันก็บ่จับ เพราะว่ามันบ่สวย มันเลขออกยากเลยบ่สวยงามนะครับ
เนาะ ก็เลยบ่อยากจับเนาะค่ะอาจารย์ อันนี้ก็คือที่ผ่านมาย้อนหลังเอาไม่เบิ่งเนาะ ว่าทิศทางแนวทางของอาจารย์หนุ่มเมืองยศเป็นยังไงแอดว่าคือบ่เอาของเก่ามาให้เบิ่งแหน่เอามาเบิ่งแหน่เพิ่นว่าเบิ่งเพิ่นจะได้รู้ว่าเออของเพิ่นแบบนี้จังซี่ในขณะเดียวกันเนี่ยเลขลาวของอาจารย์นี่โอ้เพื่อนบ้านงวดที่แล้วก็เข้าที่หนึ่งห้า
ครับ
หนึ่งห้าตรงๆงวดก่อนก็หกศูนย์ตรงๆนะคะบนนะคะมาบนทั้งสองรอบ เพื่อนบ้านเพื่อนบ้านนี่เฮาสิมื้อใดมื้ออื่นบ่อาจารย์หรือว่ามื้อแลง
ครับเป็น มื้อแลงนะครับเพราะว่า ผมพักผ่อนนะครับจัก ชั่วโมงสองชั่วโมงกันนะครับ
จ้ะ อันนั้นก็ให้อาจารย์พักผ่อนก่อนเดี๋ยวมื้อนี้ขออนุญาตเด้ออาจารย์เอาแนวทางรัฐบาลไทยให้ เอฟ ซี ก่อนเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
มา อาจารย์หนุ่มเมืองยศบ่พูดเว้าหลายรีบเฮ็ดอาจารย์สิได้นอนพักผ่อน สายบุญได้บุญหลาย เฮ็ดงาน เป็นกรรมการทุกอย่าง อยู่จังหวัดยโสธร งวดนี้ก็คือสิบหกมีนาคมนะคะ
ครับ
บทก็เป็นแต่แล้วไว้ๆเนาะ บ่ทันได้สรุปยอดผ้าป่ายืนบ่อาจารย์หลักที่แน่ๆตอนนี้ก็สี่แสนกว่าเนาะอาจารย์เนาะ
ครับครับแฟนครับ ครับ ครับ
แต่ว่ายอดที่แท้จริงยังไม่ ยังไม่เสร็จ
นั่งค่าใช้จ่ายครับต้องหาค่าใช้จ่ายก่อน
อ๋อ หาค่าใช้จ่าย
ครับ
ค่าใช้จ่าย งานเลี้ยงงานอิหยังก็ต้องมีเนาะค่าน้ำปลาผงชูรส
แม่นครับต้องต้อนรับเพิ่นต้อนรับผ้าป่าเพิ่นนะครับผู้ที่มา
แม่นอยู่ค่ะ อาหารการ
ขบวนเพิ่นมานะครับ
อาหารการกินบ่เลี้ยงบ่ได้ที่เพิ่นก็สิหิวเนาะน้ำเนิ่มมื้อนั้นเนาะ
แม่นครับมันก็ต้องมีนะครับทุกอย่าง
เอาอาจารย์บัดนี้เฮาวิ่งบนล่างตัวใดคะอาจารย์
วิ่งบนเก้ากับหนึ่งครับ
อันแยกบนแยกล่างบ่ค่ะ
แม่นครับแยกบนแยกล่างครับ
วิ่งบนนะคะ มีเก้ากับหนึ่งค่ะ
ครับ
ค่ะเอา
เน้นที่เลขเก้าครับเน้นที่เลขเก้าถ้าเลขวิ่ง
เน้นที่เก้าจ้ะ บัดนี้จับคู่ค่ะอาจารย์
ครับครับมีเก้าหก
มีเก้าหกค่ะ
เก้าแปด
เก้าแปดค่ะ
หกหนึ่ง
หกหนึ่งค่ะ
แปดหนึ่ง
แปดหนึ่งค่ะ
ครับ
เนาะ
สามตัวนะครับมี หนึ่งเก้าหก
สามตัวมีจักหางค่ะอาจารย์
สี่ชุดครับ
อ่าสามตัวมีหนึ่งเก้าหกบ่ค่ะ
ครับ
หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้าแปด
หนึ่ง สามตัวหนึ่งเก้าแปดเป็นบ่
หนึ่งเก้าหก
อ๋อตัวแรก
แล้วก็หนึ่งเก้าแปด
ตัวแรกคือหนึ่งเก้าหกตัวที่สองคือหนึ่งเก้าแปด
ครับ
ตัวที่สามค่ะอาจารย์
ห้าเก้าหก
ห้าเก้าหกค่ะ
ครับ
ตัวที่สี่ค่ะ
ห้าเก้าแปดห้าเก้าแปดครับ
ห้าเก้าแปด อันนี้ชุดสามตัวนะคะ
ที่ข้างบนนะครับชุดชุดชุดสองตัวเน้นนะครับผมเน้นไปที่ เก้าแปดครับร่องเก้าหก
ลองคือเก้าหก
ครับเน้นเป็นเน้นที่เก้าแปด
บันนี้วิ่งล่างค่ะอาจารย์
วิ่งล่างหกกับห้า
วิ่งล่างมี หกกับห้าค่ะ
ครับ เด่นที่เลขหก
เด่นที่หกค่ะ
จับคู่
จับคู่ค่ะ
หกหนึ่งหกสองหกเก้า
หกหนึ่ง
ครับ
หกสอง หกเก้าค่ะ
ครับห้าหนึ่ง
แล้วก็ห้าหนึ่งค่ะ
ห้าสอง
ห้าสองค่ะ
ห้าเก้า
ห้าเก้าค่ะ เท่านี้เนาะอาจารย์
ครับครับ
เออ
ตัวตัวตัวเด่นนะครับเด่น คือหกสองครับ
เดี๋ยวนะคะ
ร่องหกเก้า
เดี๋ยวก็จะขีดเด่นให้นะคะ วิ่งบน เลขบนอ่าเลขเด่นบนก็คือตัวเก้าแล้วค่ะเลขวิ่งบน
ครับ
เด่นที่เก้าเนาะวิ่งลูดได้เก้าค่ะ อ่าตัวเด่นสุดๆก็คือเก้าแปดนะคะเก้าแปดนี่ขีดให้สองสองเส้นเลย
ครับ
เด่นรองคือเก้าหกนะคะ ส่วนอ่าสามตัว ตัวเด่นตัวใดค่ะอาจารย์
ระหว่างหนึ่งเก้าหกกับหนึ่งเก้าแปดครับ
หนึ่งเก้าแปดกับหนึ่งเก้าหกคือเด่นสามตัวเนาะค่ะอาจารย์เนาะ แล้วก็วิ่งล่างเนาะค่ะวิ่งล่างมี เด่นที่หกมีหกกับห้าก็คือเด่นที่หก หรือสิเอาหกใส่หกกับห้าใส่น้ำกันสิมาบ่อาจารย์
ผมผมไม่ได้จับให้ครับ เอฟซีนั่นก็จับนะครับคือ
จ้ะ
ผลงานก็เรื่องที่ผ่านมามันก็ กอดข้อกันนะครับ
จ้ะ
นี่คือ ตัววิ่งตัวนี้ผมไม่ได้จับประกบคู่นะครับทางพี่น้องนั่นก็ จับด้วยกันเอานะครับ
บัดนี้อาจารย์
ถ้าผมจับมันดี
เด่นล่างตัวไหนบ้างคะอาจารย์สองตัว
เด่นล่างวะครับก็คือ เด่นนี่คือหกสองครับ
เด่นล่าง
ร่องหกเก้า
อ๋อเด่นมากๆคือหกสอง รองคือหกเก้าเนาะค่ะเด่นมากๆขีดตัวนั้นนาให้เด้อค่ะ เอฟ ซี สังเกตเบิ่งเลขขีดสองเส้นสามเส้น
เออ ผมเริ่มเลขธูปจ้ะเอาเลขธูปลงน้ำในเด้อครับเด้อ
เลขทูบตัวไหนคะอาจารย์
ตัวที่ผมจุดอยู่วัดนะผมนั่นเด้อ
เลขทูบมาค่ะอาจารย์
จะงาน เป็นสาม หนึ่งแปดนะ
สามอยู่บนบ่ค่ะอาจารย์
สามอยู่บนครับหนึ่งอยู่อยู่กลาง แปดอยู่ข้างล่าง
เลข เลขทูบสามอยู่บน หนึ่งอยู่กลาง
ครับ
แปดอยู่ล่าง
ครับ
อันนี้คือเลขทูบที่ขอที่พระประธานมาครับอาจารย์
ครับครับ
มีเลขทูบมาฝากน้ำหวดนี่รัฐบาลไทย เนาะ มาตัวเด่น
ซึ่งมื้อนั้นผมไปจุดก็คือว่า ผมถ่ายไปถ่ายนะครับถ่ายเพื่อที่มาให้ เอฟ ซี นะครับเบิ่งนะครับ สามสี่สามเทื่อครับบ่ติดแต่ว่าเทื่อที่สี่ผมขออนุญาตเพิ่นเพิ่นก็เลยให้นี่ออกมานะ
อันนี้เลขธูป
เมื่อถ่ายคลิป แม่นครับ
ขอรัฐบาลไทยแม่นบ่ค่ะอาจารย์
ก็มี เมื่อนั้นว่าพอดีไซลาวมันบอกนะครับเพราะว่าผมผมก็ที่จับอยู่ในทั้งรัฐบาลไทยนะครับ เนื่องจากลาวไปแล้วหันบ่ออกนะครับ
เนาะยัน เอฟ ซี ลืมเดี๋ยวให้เบิ่งนำ
แม่น
ให้เพิ่นเบิ่ง
ผมย่านเอฟซีลืม
จ้ะ อันนี้ก็เดี๋ยว
ผมก็ยังยัง
ค่ะ
ยังเป็นของใจผมอยู่นะนี่ เลขธูปเพิ่นก็ได้เนาะ
จ้ะ ก็อาจารย์หนุ่มเมืองยศ สิบหก มีนาคม สองห้าหกแปด วิ่งบนมีเก้ากับหนึ่งนะคะเน้นที่เก้า แล้วก็จับคู่สองตัวมีเก้าหก เก้าแปด หกหนึ่ง แปดหนึ่งเน้นมากๆคือเก้าแปดเน้นร่องก็คือเก้าหกนะคะ ส่วนสามตัวมีหนึ่งเก้าหก หนึ่งเก้าแปด ห้าเก้าหก ห้าเก้าแปด เน้นมากๆก็คือหนึ่งเก้าแปดบ่อาจารย์
ครับ
ร่องก็คือหนึ่งเก้าหกบ่ค่ะ
ครับ
หรือว่าทอกันสองสองชุดนี่
แต่น้ำหนักไปที่เก้าหนึ่งเก้าแปดนะครับ
น้ำหนักมาที่หนึ่งเก้าแปดนะคะ แล้วก็วิ่งล่างนะคะวิ่งล่างก็มีหกกับห้า เน้นก็คือหกนะคะเน้นมากๆคือหก จับคู่สองตัวมีหกหนึ่ง หกสอง หกเก้า ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าเก้า เน้นที่หกสองแล้วก็กับหกเก้านะคะ เน้นหนักๆคือหกสองนะคะ ส่วนเลขธูปก็จุดที่พระประธานอาจารย์อธิษฐาน ไปรัฐบาลไทย สามหนึ่งแปดนะคะ สามเลขธูปชนกับเลขคำนวณของอาจารย์ก็คือแปดหนึ่งหนึ่งแปด
แม่นครับมีส่วนระบบคำนวณนะ
เลขเนาะ จ้ะ ชนกัน นี่ก็ ไปพิจารณาเบิ่งเนาะเป็นแนวทางเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
แนวทางในการหาซื้อหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย เอาอาจารย์มานี่มีหยังเว้ากับ เอฟ ซี อีกบ่คะอาจารย์
ครับก็ขอบบุญขอบคุณนะครับสำหรับแฟนคลับ เอฟ ซี นะครับที่ร่วมทำบุญนะครับทางพระอุโบสถนะในคืนนี้นะครับขอให้ พี่น้อง สุขภาพแข็งแรงนะครับขอให้ร่ำๆรวยๆนะครับ ถูกเลขถึงเบอร์ไปนำกันแน่นอน คิดสิ่งใดก็ให้สมมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างครับ สำหรับผมอาจารย์นุ่มเมืองยศก็ขอลงไว้ซ้ำนี้ก่อนนะครับเนาะ เอาไว้คลิปหน้า นะครับแนวทางลาวพัฒนาจะพอกันไหมนะครับทางช่องโจพารวย มีสองช่องนะครับสำหรับลาวพัฒนานะครับ แต่มีช่องผมอาจารย์นุ่มเมืองยศพารวยแล้วก็
ค่ะ
ทาง โจพารวยนะครับพี่น้องก็โปรดติดตามไว้นะครับ
ค่ะ ก็เนาะ
ก็ฝากช่องน้อยของผมไว้น้ำเนื้อนะครับ
ฝาก ฝาก ฝากช่องเบิ่งนำกันเนาะค่ะ ช่องอาจารย์หนุ่มเมืองยศพารวยหนึ่งช่อง
ครับ
แล้วก็ อ่า โจพารวยสองช่องที่ลงเพื่อนบ้านแนวทางลาวพัฒนา
ครับ
ซึ่งช่วงนี้ก็เขากำลังดีเนาะอาจารย์เนาะ เขาดีมากๆเลย
ครับ ครับ
เขาล่าสุดก็คือติดกันสองงวดมาบนทั้งสองรอบเอารอเบิงรอติดตามทั้งสองช่องเลยเด้อ เอฟ ซี เด้อเบิงนำกันเบิงอาจารย์นำแน่เนาะค่ะก็
ครับ
สิได้อำลาพาจาก เอฟ ซี ที่บ้านอาจารย์ลงเวทีเหรอเฮา
ครับ
ก็กราบขอบคุณอาจารย์หนุ่มเมืองยศมากๆนะคะอาจารย์ที่แบ่งปันแนวทางเนาะค่ะให้ เอฟ ซี แฟนช่องของโจพารวยก็ขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้นไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดนะคะก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อค่ะเป็นกำลังใจกับทางช่องโจพารวยกับอาจารย์หนุ่มเมืองยศน้ำแน่เนาะค่ะขอกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุผู้สุคนที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยใบไหนให้เป็นรางวัลที่หนึ่งให้เป็นโชคเป็นลาภเป็นหมานเฮงๆปังๆรวยๆทุกๆคนทุกๆท่านสำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ